พูนนะคูณนะคูณเอาแล้วพูน ป๊าดสบายดีพี่น้องสบายดี คูณมวนเลยมวนเลย พูนมวนหมุนหมุนหมุน พูนพูน ปิดหน้าไปทางนี้เนี่ยหมุนไปหมุนมาหมุน พูนพูน ป๊าดจะเป็นมวนคักพูนพูนพูน เอาเอาเอา เอา อืม อืม ป๊าดตะพูเอาเอาคักคัก เอาคักคักเอา เอา หมอลำน้อยเอา อืม อืม พูนพูน เฮ้ยเอาเอาหมดคู่หมดบาเอา ปี พูน เอา เอาคักคัก
งามหนึ่ง
เอางามงาม
งามอีคูณกับงามงาม
เอาเอางามงาม คูณกับงามพูน